มิงมิงมาแล้วจ้า
ใช่โหรถเยอะมากเลยพี่หมิง ไปภารกิจแรก หนูจะกินอะไร ขนมลมควันไปเลย แสงสีเยอะกว่าเดิมไง แต่ว่าตอนนี้เหมือนทางเขาปิดเลยอะข้างใน ป้าไม่รู้ว่าต้องเสียบัตรเข้าไปดูหรือเปล่า ต้องเข้าไปซื้อหรือเปล่า ตรงนี้เขาก็จะเป็นการแสดงนะครับเพื่อนๆเห็นไหมพี่หมิงเห็นไหม เขามีการแสดงด้วยนะ ตอนนี้เหมือนเราเห็นเป้าหมายแล้วพี่หมิง เห็นเป้าหมายแล้ว ภารกิจแรกขนมลมควันก็ได้แล้วนะครับ ของน้องหมิงหมิงไปภารกิจต่อไปกัน เยอะมากเลยครับ โอ้พี่หมิงคนเยอะมากเลย พี่ก็ต้องทำความสะอาดไปด้วยไม่งั้นไม่ทัน โอ้พี่หมิง ภารกิจที่สองก็คือพาน้องหมิงหมิงกินขนมให้หมดซะก่อน นี่ตอนนี้เราก็อยู่ในงานแล้วนะครับ พี่หมิง พี่หมิงเห็นอะไรหรือเปล่า ไฟเยอะแยะเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวเรามาดูต้นนี้กัน อุ้ย นี่คืออะไรอ่ะ ถ่ายรูปไหม ไม่ถ่ายเหรอ ถ่ายรูปหน่อยสิ ตอนนี้ก็จะมีที่ถ่ายรูปเยอะแยะมากมายเลยนะเพื่อนๆ ตรงนี้สวยมากเลย เป็นไฟเลย เดินเข้าไปข้างในได้นะ เดินหรือเปล่า สวยมากเลย ตัวนี้เป็นเหมือนต้นไม้ดึกดำบรรพ์เหมือนในเรื่องอวตารเลยอะพี่หมิง อุ้ย ไปเดี๋ยวเราไปดูที่ต่อไป สีฟ้าเลยอ่ะ ข้างล่างนะลูกอ่ะ เห็นได้สีชมพู มันสวยแล้วไปอุ้ยไปตรงนู้นปะ โอ้ย โอ้ พี่หมิงมาดูข้างใน ไหนตรงไหนที่หนูไปวันนั้นน่ะหนูจำได้ไหม ไปเลยไหนไปดูกัน สวยมากเลยอ่ะ โอ้ ฝั่งนี้เป็นสีชมพูอ่ะพี่หมิง ฝั่งนี้เป็นสีฟ้า ฝั่งนั้นเป็นสีทอง นี่ พี่หมิงมาดูเพิ่ม ตัวนี้เขาห้ามเข้านะเนี่ย อุ้ยพี่หมิงดูสิ แต่นี่ไงพึ่ง ผีเสื้อวันนั้นน่ะที่เราดูอ่ะพี่หมิง เห็นหรือเปล่า เวยดูข้างในอ่ะ
อุ้มลูกดู ป๊า
ขา
อุ้มลูกดูดอกไม้หน่อย
อะไรนะ
อุ้มลูกดูดอกไม้หน่อย
โอ้ลุงดูดอกบัวได้ เห็นไหม
ทำไม
เป็นยังไงสวยไหม
ทำไมมันขยับได้อ่ะ
ใช่พี่ก็ทำไงนี่ ตัวนี้ก็เป็นผีเสื้อเห็นไหม โอ้โห สวยมากเลยเห็นหรือเปล่า โอ้ คนอย่างเยอะเลยอ่ะพี่หมิง บัตเตอร์ฟลาย หมิงมาดูนี่มาดูตัวนี้ เห็นไหมเห็นใกล้ไหมพี่หมิง อันนี้ตอนกลางคืนอ่ะต่างกับตอนกลางวันมากเลยใช่ไหมที่ฟ้าพามา เนี่ยดูผีเสื้อผีเสื้อขยับได้ด้วยอ่ะ โอ้ย เป็นอย่างนั้นต่อดีเรา
ไปนู่น
ไปฝั่งนู้นนะตรงศาลานะ ไปไปกัน ไป แต่ว่าเราต้องอ้อมหน่อยพี่หมิง วิเห็ดพี่หมิงเห็ดมันนั่นน่ะ นี่ไงฝั่งนี้ วิ
อ้าว
นี่
ทำไมฝั่งนี้ไม่ติดล่ะ
ไหนลูก ปลาก็ว่าอยู่ โอเค ดูพี่หมิงเนี่ยเห็ดวันนี้สวยกว่าวันนั้นอีกเห็นไหมตอนในคืน ตอนนั้นเรามาตอนเช้ายังไม่สวยแบบนี้เลยเขายังไม่ได้มีแสงไง ไปพี่หมิงเราจะไปตรงไหนกันต่อดี ปราสาทไหมปราสาทไฟไหม ไปเราไปดูกันปราสาทไฟ ว่าจะสวยแค่ไหนมา แล้วเดี๋ยวภารกิจภารกิจที่สามเดี๋ยวค่อยพาไปดูเทียนโอเคไหม เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปดูปราสาทไฟงั้นเขาบอกว่าสวยมากเลยจะสวยแค่ไหนเดี๋ยวไปดูกันเพื่อนๆตามไปหนีไปเลย พี่หมิงสวยจริงอ่ะ ดูสิ ระวังเหยียบน้ำ ชึบ แต่เขาไม่ให้เข้า แต่ว่าเขาจะไม่ให้เข้านะครับเพื่อนๆตรงนี้ เห็นไหมพี่หมิงเห็นไหม มาฟ้าถ่ายรูปให้ตรงนี้แหละ ฝั่งนี้จะเป็นสีชมพูกับทองใช่ไหม แต่ฝั่งนู้นนะพี่หมิงเห็นไหมเป็นสีฟ้าแล้วก็สีส้ม ตอนนี้ก็จะมีรูปในหลวง
ป้าจ๋า
แล้วก็รูป สมเด็จพระเทพอยู่ตรงนี้พี่หมิงจะถามอะไรหรอ
อันนั้น
เขาแสดงตรงนู้นไงที่เราผ่านมาตรงถนนนะ ไปดูตรงกลางไหมไปเราไปดูตรงกลางกัน
แล้วคนนั้นล่ะที่เขาเขา
ตอนนั้นในหลวงรัชกาลที่สิบ คนที่มา สร้างรัชกาลที่เก้ารัชกาลก่อนสวรรคตไปแล้วสวรรคตก็คือตุยแล้ว
หมายถึงว่าอันนั้นนะป๊า
อะไรนะ อะไรนะ ใช่นะคะลูก ไหนใช่อันนี้รัชกาลที่สิบ
ไม่ใช่หรอก
ไม่ใช่ลูก อีกภารกิจหนึ่งเราจะไปไหนกันดีพี่หมิงไปดูเทียนไหม
เอออยากไปดูเขาเต้นรำอ่ะ
ตรงนั้นเหรอเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันแต่ตอนนี้ ภารกิจที่สาม เดี๋ยวป้าพาพี่หมิงไปดูเทียนก่อนเพื่อนๆพาเพื่อนไปดูเทียนครับ ตอนนี้เราก็มาถึงขบวนเทียนแล้วนะพี่หมิงเราไปดูขบวนเทียนขบวนแรกกัน นี่เลยขบวนเทียนขบวนแรก สาธุสาธุศาลหลักเมืองก่อนนู่น พี่หมิงศาลหลักเมืองเจ้าพ่อศาลหลักเมืองสาธุ มา มาถึงที่นี่ก็ต้องกราบสักการะศาลเจ้าพ่อหลักเมืองก่อนนะครับแล้วก็มาดูเทียนกัน
ลูกโป่งละเท่าไหร่ไม่รู้อ่ะ
ป้าไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวค่อยไปถามเนาะอยากได้ใช่ไหมโอ้ ถ่ายรูปไหม ไปพี่หมิงก็เดินรอบกันหน่อย
อันนี้เด็กเป็นอะไร
อันนี้เป็นของ อันนี้เป็นของอำเภออะไรป้ายังไม่รู้เลย เดี๋ยวเราเดินไปดูก่อนว่าเป็นของอำเภออะไร อันนี้ ของเดชอุดมได้รางวัลเท่าไหร่ รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง ประเภทเทียนแกะสลักขนาดใหญ่ เดี๋ยวเรามาดู ต่อไปเลย เหนื่อยหรือยัง ไหน อุ้ย อันนี้คืออะไรอ่ะ อุ้ยอันนี้ก็มีการละเล่นด้วยพี่หมิง อันนี้เรียกว่าผีกระหัง คู่กับผีกระสือ ไหน กลัวหรือเปล่าเป็นยังไงอ่ะกลัว